ให้สำหรับทีมชนะเลิศเป็นจำนวนเงิน 5 ล้านบาทนะครับรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทนะครับและยังมีเงินสนับสนุนค่าเดินทางสำหรับทีมเยือนตั้งแต่รอบคัดเลือกไปจนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายรอบละ 50,000 บาทนะครับให้กับพวกบรรดาทีมที่จะต้องเดินทางไปด้วยนะครับวันนี้นะครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายจาก 75 ทีมนะครับจาก 3 ลีกอาชีพของไทยเราวันนี้เหลือแค่รอบ 32 ทีมแล้วนะครับแล้วก็นะครับมีทีมจากในรีโวไทยลีกหรือลีกสูงสุดที่จะมายืนรอในรอบนี้นะครับ 16 ทีมด้วยกัน 2 ทีมสุดท้ายของรีโวลีกคัพกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณพาทิตสุภพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะให้เกียรติมาเป็นผู้จับสลากในครั้งนี้นะครับสวัสดีคุณพาทิตนะครับ ครับ เอาละครับตอนนี้นะครับก็ต้องขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าครับ บางคู่เจอกันนี่ทีมประกบคู่บางทีมนี่ชอบบางทีมไม่ชอบแต่ก็ต้องเจอกันแล้วครับมาดูกัน พิษณุโลก FC ครับ รองแชมป์ต้องบอกว่ารองแชมป์นะครับของไทยลีก 3 โซนเหนือ ครึ่งฤดูกาลแรกรอบคัดเลือกรอบ 2 นะครับไปเยือนชนะนอร์เทิร์นตากช่วงต่อเวลา 1-0 และรอบเพย์ออฟก็ไปเยือนอีกครับชนะกาญจนภัทรก็ 1-0 เหมือนกันนะครับแต่ไม่ต่อเวลา H7 ครับ H7 ระยองเจอกับบุรีรัมย์นะครับ น่าจะสร้างกระแสได้ไม่น้อยครับสำหรับแฟนบอลระยองนะครับเข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะๆทีมใหญ่ไปเยือนนะครับ ตามด้วยชลบุรี FC ครับฉลามชลนะครับ มาดูกันครับฉลามชลตอนนี้เนี่ยขึ้นไปรั้งอันดับ 3 ของฟุตบอลรีโวไทยลีกเลยนะครับฟอร์มกำลังแรงมาดูครับชลบุรี FC จับได้หมายเลข A16 ครับชลบุรีไปเยือนเชียงใหม่ FC ครับ ชลบุรีไปเยือนเชียงใหม่ FC นะครับ มาดูต่อเลยนะครับ ทีมต่อไปครับที่จะได้เป็นเจ้าบ้าน ได้แก่อุทัยธานี FC ช่วงนี้ฟอร์มกำลังแรงนะครับแชมป์เล็กแรกของโซนภาคเหนือ T3 รอบคัดเลือกนะครับรอบ 2 ไปเยือนชนะเชียงรายล้านนา 10-0 นะครับรอบเพย์ออฟชนะจุดโทษเมืองกาญยูไนเต็ดทีมที่อยู่ลีกสูงกว่า 3-1 นะครับ H11 ครับอุทัยธานีเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับโอ้โหสนามแตกแน่ๆครับเจอกับทีมอย่างเมืองทองยูไนเต็ดไปเยือนนะครับ ฟอร์มร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวมาดูกันครับ เชื่อว่ากระแสเนี่ยมาแน่ๆครับในหลายๆคู่หลายๆสนามนะครับเมื่อทีมใหญ่ไปเยือน PT ประจวบ FC ครับ